อีซี่มันนี่ โรงรับจำนำอันดับหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจมากว่า ยี่สิบ ปี ได้รับการรับรองด้านการบริหารจัดการ และคุณภาพการจัดเก็บทรัพย์ ระบบมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ และห้องนิรภัยที่มีมาตรฐานและระบบรักษาความปลอดภัย เทียบเท่ากับสถาบันการเงินชั้นนำ ทรัพย์ทุกชิ้นจะผ่านกระบวนการดูแลและจัดเก็บอย่างมืออาชีพ ภายในตู้เซฟ สินค้าประเภทหนัง ห่ออะไหล่ด้วยผ้าสปันบอนด์เพื่อไม่ให้โดนหนังกระเป๋า แพ็คใส่ถุงพลาสติก ตัดมุมถุงไม่ให้เกิดความชื้นและความร้อนภายในกระเป๋า เครื่องเพชรที่ไม่มีบรรจุภัณฑ์ใช้ฐานรองทรัพย์เพื่อป้องกันความเสียหายและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดเก็บ ทรัพย์ที่นำมาจะเหมือนเดิมในวันที่รับกลับไป Easy Money เก็บทรัพย์ปลอดภัย ใส่ใจทุกรายละเอียด